สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีกับตัวละครที่ชื่อว่าแนนซี่นะครับหรือว่าคุณป้าแนนซี่นั่นเองเนาะโดยวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนั้นเล่นแนนซี่นะครับก่อนที่จะถูก buff เนาะจริงๆแล้วเนี่ยทางเกมนะครับเพิ่งได้ประกาศออกมานะว่าคุณป้าแนนซี่เนี่ยจะถูก buff นะในน่าจะเป็น patch หน้านะครับก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนเนาะเราก็น่าจะได้รู้แล้วนะครับว่าคุณป้าแนนซี่เนี่ยจะถูก buff อะไรมาบ้างเนาะซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นคุณป้าแนนซี่นะครับก่อนที่จะถูก buff เนาะว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับจริงๆคุณป้าแนนซี่เนี่ยเป็นตัวที่น่ารำคาญตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัว trap ที่น่ารำคาญมากๆเนาะเวลาผมเล่น sur แล้วเจอเนี่ยก็รำคาญมากๆเวลามุดต้องมองไงถ้าไม่มองโดน trap แน่ๆครับโดน trap เท่ากับตายนะครับส่วน perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับกับคุณป้าแนนซี่นั้นจะมี perk อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Poisoned Cloud นะครับและ perk ที่2นะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Unrelenting นะครับและ perk ที่3นะครับ perk สุดท้ายนั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า Dinner Bell นะครับโดย perk แรกนะครับหรือว่า perk Poisoned Cloud เนี่ยความสามารถของมันนะครับเมื่อเราโจมตีเหยื่อนะครับเหยื่อเนี่ยจะติดสถานะนะครับมึนงงเนาะเป็นระยะเวลา 8 วินาทีนะครับก็คือจะทำให้เหยื่อเนี่ยเดินยากมากขึ้นกว่าเดิมเนาะและ perk ที่2นะครับหรือว่า perk Unrelenting เนี่ยความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่า stamina ให้กับเรานะครับหรือว่าแต้มสีเขียวเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 7 หน่วยเลยนะและ perk ที่3นะครับ perk สุดท้ายนั้นหรือว่า perk Dinner Bell เนี่ยความสามารถของมันนะครับเมื่อเหยื่อติด trap ของเรานะครับจะทำให้เหยื่อเนี่ยแสดงออร่าให้กับเราเห็นเนาะแล้วเราเนี่ยจะยังได้รับ stamina ด้วยนะครับสูงสุดอยู่ที่ 60 หน่วยเนาะเป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะครับส่วนความสามารถของป้าแนนซี่นะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกเนี่ยผมก็สามารถฝั่งซ้ายนะครับความสามารถของมันนะครับจะทำให้เราเนี่ยใช้ skill ได้นานขึ้นกว่าเดิมเนาะสูงสุดอยู่ที่ 40% เลยนะครับจริงๆตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับหากใครที่รู้นะครับว่าความสามารถมันคืออะไรเนาะหรือว่าผมอธิบายผิดเนี่ยก็สามารถแจ้งผมได้เนาะและเรื่องที่2นะครับผมก็สามารถตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการลด cooldown skill ของเรานะครับให้ cooldown ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมเนาะสูงสุดอยู่ที่ 40%เลยนะครับส่วนเรื่องที่3นะครับเรื่องสุดท้ายนั้นผมก็จะมาฝั่งขวานะครับความสามารถของมันนะครับจะทำให้ป้าแนนซี่เนี่ยมอง sur ได้ชัดขึ้นกว่าเดิมเนาะส่วน skill ที่ของป้าแนนซี่นะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับหากใครที่อยากเล่น perk ตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมได้เลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดยค่าความแข็งแกร่งนะครับหรือว่าแต้มสีส้มเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวก20นะครับมันก็จะรวมได้ที่ 40 หน่วยเนาะและสุดท้ายครับค่า stamina หรือว่าแต้มสีเขียวเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวก8นะครับมันก็จะรวมได้ที่ 30 หน่วยเนาะโอเคครับหากทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมในเกมแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะหากใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับหรืออยากจะสนับสนุนผมเนี่ยอีกหนึ่งช่องทางเนาะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับคุณป้าแนนซี่ก่อนที่จะโดน buff มาเนี่ยมันจะเก่งในระดับไหนกันครับ เกมแรกครับกับคุณป้าแนนซี่ในด่าน Family House ครับโอ้โห sur ทำเสียงดังแล้วเพิ่งเปิดเกมมาเมื่อกี้ผมเพิ่งเดิน sur ทำเสียงดังเลยครับเดี๋ยวผมจะไล่วาง trap ก่อนนะ เดี๋ยวไล่วาง trap ก่อนครับ เกมนี้คือเราโซนข้างบนนี่ก็ทำให้เซอร์เล่นยากแล้วนะ เดี๋ยวผมจะวาง trap ไว้ตรงที่มุดที่ผมแบบชอบมุดเนาะในด่าน Family House นะครับ จริงๆเซตนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะ คุณป้าแนนซี่เพราะว่าเขาตีแล้วติดพิษไง ซึ่งมันดีมากๆครับ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่ใช่สิ แล้วเดี๋ยว patch หน้าครับ คุณป้าแนนซี่เนี่ยก็จะโดน buff มาเนาะ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นวันไหนเนาะ น่าจะเป็นช่วงปลายๆเดือนครับ คือแบบถ้าโดน buff มานี่ผมว่าน่าจะเก่งกว่าเดิมแน่นอนครับ คือจริงๆแล้วคุณป้าแนนซี่ก็เก่งนะ แต่ต้องมีทีมที่ ดีครับถึงจะเก่ง
I know you ain't too happy with me about Harold's
เดี๋ยวผมเก็บไว้ 1อันแล้วกันครับ
demise.
trap เนาะ
Hands?
เหลือไว้1อัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะไปวางไว้ตรงไหนเนาะ
Fix this for
สำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมี leatherface แล้วก็คุณลุงแฮนนะครับ เกมนี้มีคุณลุงแฮนด้วย แต่เราไม่มีตัวมูดนะเนี่ยเกมเนี้ย แล้วก็มีตัว trap แต่ว่าไม่มีคุณลุงคุกครับที่สามารถล็อกประตูได้ เราต้องโซนกันดีๆนะ ก่อนอื่นขอใช้ skill ก่อนเลย
Find you.
อยู่ไหนกันเอ่ย อ้าว Julie กำลังโดน leatherface ไล่ครับ อยู่ข้างล่างนะ น่าจะยังไม่มีใครขึ้นมาหรือเปล่า คือด่านนี้เราต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าเขาชอบออกฟิลกันเนาะ ประตูนี้ยังไม่มีใครเปิดครับ เป็นประตูที่ควรเปิด เอ้า ตรงนี้มีคนไง เอ้า แล้วโดนติด trap ผม Leland เหรอ อุ้ย โดนผลัก โอ้โห
Face of yours under my floorboard if you aren't careful.
เดี๋ยวก่อน มันกำลังแก้กับดักเรา โอเค น่าจะตายปะ สวยงามครับ leatherface เมื่อกี้เราตีเบิ้ลด้วยนะ ตีเบิ้ล2ทีคืออะไรไม่รู้ครับ น่าจะ bug แน่เลย น่าจะเป็นแบบว่าการที่แบบว่าเขาสู้พอดีเนาะ ก็เลยทำให้เราแบบตีเบิ้ลไป2ที ถือว่าโกงเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ Leland ตายไปแล้วครับ1คน ตรงนี้ใครอ่ะ โอ้โห เรามืดมากครับ มองไม่เห็นเลยจริง มันมืดจริง เห็นลางๆ คุณป้าเวอร์จิเนีย โดดหรือเปล่า น่าจะโดดครับ ผมว่าน่าจะโดดนะ ไม่โดดก็ตายแค่นั้นแหละ โดดไปก็นอนหรือเปล่า ตีโดนแค่1ทีครับ เพราะว่าเราเหนื่อย ไม่นอนด้วยนะ เดี๋ยวก่อน จะโดดหรอ โห leatherface ไปทำเสียงดังทำไมวะน่ะ ถ้า leatherface ไม่ทำเสียงดังคือผมว่าเขาน่าจะโดดนะเมื่อกี้ โดดปะ ยังไงจ้าเอ๋ไงจ้าเอ๋ไงจ้าเอ๋ไงครับจ้าเอ๋ไงครับ โอ้โห โดนลาดอีกแล้ว ชุลมุนเกิน ไม่ได้คิวเลย โอ้โห โดนลาดตีตั้งเยอะ เสียดายมากครับ คือแบบมันชุลมุนเกินเมื่อกี้น่ะ ยังไม่ทำอะไรเลยครับ เกมนี้โดนคิวไป2คนเลยครับ แล้วก็จะเป็น Connie กับ Leland เนาะ ซึ่ง Connie ตายนี่ผมก็อุ่นใจขึ้นนะ เพราะว่าเขาเป็นตัวเปิดประตูครับ อ้าว แล้วเมื่อกี้เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนั้น น่าจะเป็น Julie หรือเปล่า น้อง Julie นั่งทำอะไรครับ นั่งทำอะไร stamina ก็ไม่ขึ้นเลย stamina ไม่ขึ้นเลย อย่าวิ่งไป โอ้โห โดนลาดเหรอปะเนี่ย โดนลาดแน่เลยครับ เดี๋ยวก่อน Julie มาให้ผมคิว มาให้ผมคิวโอ้โหโดนลัดอีกแล้ว โดนลัดตันประตูแม่ง ตันประตูแม่งเลย โดนลัดอีกแล้วครับโอ้โห ตีไปตั้งหลาย ที ไอ HANDS มาตีโดนทีเดียวคือได้ kill เลยครับ ผมไม่ได้ kill ใครเลยเกมเนี้ย ผมเป็น support แล้วเนี่ย ผมเป็น sup ให้เพื่อนปะดูทรงละ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่คุณป้าเวอร์จิเนียคนเดียวแล้วนะครับน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ น่าจะอยู่ข้างในบ้านปะเมื่อกี้เขาโดดลงไปเนาะ ขอดูก่อนเลย อยู่ข้างล่างครับกำลังแคร์ pick lock อยู่ เดี๋ยวขึ้นมาก็น่าจะตายครับเพราะว่าเราเหลือกัน3อ่ะเรามีกัน3คนแล้ว ตอนนี้เหยื่อเหลือแค่1คนครับน่าจะทำให้เขาเล่นยากมากๆเนาะเดี๋ยวเราเติมเลือดก่อนแล้วกันครับ คุณปู่เลเวล3ละเรียบร้อยคุณปู่เลเวล3เลยครับ คุณป้าเวอร์จิเนียอยู่ไหนเอ่ย เหมือนจะอยู่ข้างล่างป่ะน่าจะยังไม่ได้ขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราทำพิษก่อนละกันมีคนบอกว่าการทำพิษแบบซิซี่เนี่ยจะทำให้ skill ของเรา reset เร็วขึ้นใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ มีคนบอกมาผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า แต่ก็น่าจะจริงนะเพราะว่าผมใช้แล้วมันก็ เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับ คุณป้าเวอร์จิเนียอยู่ไหนเนี่ยขึ้นมาหรือยัง ถ้ามุดมาตรงนี้ก็คือเจอกับดักผมนะ วางกับดักไว้เยอะมากครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อนคุณปู่จะเลเวล5แล้ว อีกนิดเดียว ตรงนี้เมื่อกี้ใครปิดประตูเอ่ยผมปิดประตูเองเหรอ ใช้ skill ก่อนเลยอยู่ไหนครับอ้าวอยู่ตรงนี้นี่เอง ไปไหนไม่รอดหรอกลงไปข้างล่างทำไม ลงไปข้างล่างทำไมครับคุณป้าเวอร์จิเนีย เขากลับลงไปข้างล่างแล้วนะ ผมไม่มี scout ด้วยครับผมไม่อยากตามเนาะอยู่ข้างบนแล้วกันนะครับ leatherface ตามลงไปเลย ผมไม่อยากตามครับผมไม่มี scout วิ่งช้ามากแล้วผมก็โดนล้านตลอดเลยผมไม่โอเค แต่ไงเวอร์จิเนียผมก็ต้องได้ไง เหมือน HANDS จะใส่เลือดป่ะโอเคคุณปู่เลเวล5เลยครับ maximum ละ เอาเดี๋ยวก่อนโอ้โห ตกใจวิ่งมาทำไม มันปาแล้ว มันปา มันอยู่นี่ครับ มันอยู่ข้างหน้ามันโดดประตูไปแล้วกระจกไม่ใช่ประตูหน้าต่างโอ้โหพูดมั่วไปหมดละ ลิ้นพัน โดนล้าอีกแล้วโอ้โหผมไม่ได้ kill สักตัวเลยเกมเนี้ยผมเป็น support นะถ้าผมแบบได้ damage support เนี่ยผมได้เยอะมากเลยนะครับ โดนล้าทุกตัวเลยงงมาก4ตัวที่ตีไปโดนล้าหมดเลย เกมที่2ครับกับคุณป้าแนนซี่ในด่าน Family House อีกแล้วนะครับโอ้โหถือว่าเป็นด่านที่ดีนะเจอด่านนี้คือโอเคอยู่นะครับเพราะว่าเราจะโซนง่ายมากเนาะถ้าเจอด่านอื่น น่าจะเล่นยากมากๆครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจไปนะครับว่าทำไมเกมมันเป็นภาพดินน้ำมันเนาะช่วงแรกนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เนาะคือผมยังบั๊กอยู่เนาะแต่ว่าเล่น sur นี่ไม่เป็นแล้วนะครับจะเป็นแค่ killer เนาะเมื่อกี้เหมือนจะมีคนเปิดประตูฝั่งนี้ปะ ประตูห้องแดงมีคนเปิดแน่นอนเมื่อกี้มีคนมาไง แต่เอ๋ เอ้ายังไม่มีเหรอ งั้นเก็บเลือดไปก่อนครับ แล้วก็ใส่กับดักไปก่อนเลย วางกับดักให้หมด ไม่ต้องให้ใครมุด มุดต้องเจอแน่ๆ คือเดี๋ยวเดือนหน้า ไม่ใช่เดือนหน้าสิ น่าจะปลายเดือนครับ น่าจะมีการอัปเดตแล้วก็ buff คุณป้าแนนซี่มาเนาะ
Oh, hey there, sweet child.
อ้าว Julie ขอ ตีหน่อยได้ไหมไม่ตามครับ
I can help you. Just come over here.
เราไม่มี scout นะ เราไม่อยากตามครับ
A lot of blood.
เรา โซนข้างบนดีกว่านะครับ
They gotta be around here somewhere.
เพราะ ว่า ถ้าลงไปข้างล่างนี่เป็นการล่อเนาะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ สำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราก็จะมี Hitchhiker แล้วก็คุณลุง HANDS อีกแล้วนะครับ ถือว่ามีคุณลุง HANDS นี่ก็อุ่นใจนะ ด่านนี้เขาชอบใส่ฟิลกันด้วยครับ เพราะงั้นมีคุณลุง HANDS น่าจะโอเคนะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้างบนจะมีไม้เยอะหรือเปล่า ถ้าคุณลุง HANDS ไม่ไปพังนี่น่าจะเข้าไปไม่ได้ครับ ตรงนี้ไม่มีคนเลยนะ ผมขอ ดูก่อนเลย
I know they're here.
อยู่ข้างล่าง
Somewhere.
Lelend ครับ เอ้าแล้วมีคนโดนกับดักผม ใครมาโดนกับดัก Julie เหรอ มุดกลับไปแล้วครับ น่าจะนอน อ้าว เจอผมไง เจอผมไง รอบนี้ผมต้องได้ kill โอ้โห โดนลาดอีกแล้ว อี Hitchhiker โอ้โห มาลาดกันทำไมวะเนี่ย คนอุตส่าห์แบบ ไม่ออกไปอีก คนอุตส่าห์มาตี โดนลาดอีกแล้วครับ เกมนี้เราต้องได้1 kill นะ มันเป็นภารกิจครับ เพราะว่าเกมที่แล้วเราได้ assist เยอะมากนะ ไม่ได้ kill เลย อ้า
Looks like we got.
ว ใครเอ่ย มาผลักผมแล้วก็ลงไปทำทำไมครับเนี่ย จริงๆเมื่อกี้วิ่งไปผมก็ไม่เห็นนะ คือมัวแบบมารอผลักเหรอ อยากจะผลักให้ได้ไง Lelend เดี๋ยวเราเก็บเลือดไปก่อนครับ เพื่อนเอา add-on ที่เวลาเซอร์สู้เนาะ เขาจะมีโอกาสมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ที่เราจะชนะเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น add-on ที่ดีนะครับ add-on encounter เนาะ แล้วตอนนี้ก็คือโดน buff มาด้วย เป็นเลเวล1ไง ดีมากๆ เดี๋ยวก่อน โอ้โห ตกใจ เมื่อกี้คือทำอะไรกันครับตรงนี้ ประตูนี้ยังไม่มีใครเปิดนะ ผมกลัวอย่างเดียวคือฟิลนี่แหละ เอาแล้วใครมันมา มันมาล็อกประตูแล้วมันไม่พังวะเนี่ย มีคนขึ้นไปข้างบนเลยครับ ขอดูหน่อยละกันอยู่ไหนเอ่ย
Couldn't have gone too far.
อุ้ยอยู่ข้างล่าง Lelend กำลังเปิดประตูเขาติด trap ของ Hitchhiker ครับ ถือว่าดี เพื่อนน่าจะเห็น แล้วก็ติด trap ผมด้วย โอ้โห ตายปะน่ะ ตายแน่นอน บอกเลย วิ่งมานี่ โอ้โห ทำไมไม่ได้ kill อีกแล้ว กะว่าจะมาเอา kill สักหน่อย โอ้ได้ kill อีกแล้วครับ ตรงนี้ไม่มีคนเนาะ เมื่อกี้ผมคิดว่ามีคนอยู่ reset trap ไปก่อน เราเหมือนเล่นสายโซนเลยอะทั้งที่เราเล่นสายโจมตีเนี่ย เรามาเน้นตีครับ เราไม่ได้เน้นโซน แล้วผมไม่ได้ kill เลยอะผมได้แต่ assist นะ งง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปเติมเลือดหน่อยละกันครับ จะได้เลเวล1เนาะ เกมนี้ก็จะเหลืออันนาแล้วก็ Connie ครับ ผู้ยังเหลือ Connie อยู่เนี่ย Connie เป็นตัวที่น่ากลัวนะครับ ถ้าเราได้ฆ่า Connie นี่ก็น่าจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะนะ แต่จริงๆเหลือ2คนก็น่าจะเล่นยากเลยครับ เราโซนกันตึงมากนะ มีคนขึ้นมาหรือเปล่าตรงเนี้ย ตรงนี้มี trap Hitchhiker ครับ
Oh my,
มีคนอยู่ข้างล่างนะ น่าจะเป็น Connie นะ ครับข้างล่างตรงนั้น
somebody's hurting real bad.
ผมต้องได้สัก kill อะเกมเนี้ย ยังไงก็ต้องขอสักหนึ่ง kill ผมมาเล่นสายโจมตี จะมาให้ผมเป็น support ไม่ได้นะ ผมไม่โอเคครับ ประตูนี้มีคนขึ้นมาปะเนี่ย โอ้โห เดินออกมาแล้วตกใจหน้าของ Julie ตลอดเลยครับ นอนแบบ นอนอยู่ตรงนี้ ผมว่า Connie น่าจะขึ้นหลังบ้านปะ มีความเป็นไปได้ เอ้าอันนา เจออันนาครับ Ana Flores พี่สาวมาเรียฟอเรส เฮ้ย ยังไง หลอกมุดหรอ จะโดดหรือเปล่า โดดอยู่แล้ว โดดอยู่แล้ว ตีไม่โดนเลย ตีโดน2ทีครับ ลงไปข้างล่างละ Connie ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอยู่ไหน ขอดูหน่อยละกัน
I'll find you.
โอ้แล้วไปโดนอันนาได้ไงวะเนี่ย ผมอยากจะดู Connie ไม่ได้อยากดูอันนา ผมว่า Connie น่าจะอยู่ข้างบนปะ ก่อนหน้านี้มันมีคนขึ้นไปข้างบนบ้านนะครับ แต่จริงๆน่าจะใส่ฟิลยากเหมือนกันนะ ผมใส่ trap ไปด้วย แล้วก็คุณลุงแฮนก็ใส่ trap ไปด้วยครับ เกมนี้ ทีมเราโซนกันค่อนข้างตึงนะ แล้วก็เป็นตัวโซนกันด้วย เขาน่าจะเล่นยากเนาะ อันนี้ผมกดโซโล่นะครับ ไม่ได้กดกับทีมเนาะ บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ผมเล่นแบบกับทีมหรือเปล่าเลยเล่นง่าย จริงๆมันก็มีเกมทั้งเกมง่ายและเกมยากครับ อันนี้ผมกดโซโล่เนาะ เมื่อกี้เหมือนเห็นใครเลยตรงนี้ ไม่มีหรอ ตาฝาดเหรอเนี่ย มาบังทำไม เมื่อกี้ก็มาลาดโอ้โห มาทำอะไรครับคุณลุงแฮน เมื่อกี้ก็ลาดผม HitchHiker เหมือนกัน เก็บเลือดก่อนละกันเนาะ ถ้าไม่เล่นเก็บเลือดนี่ก็น่าจะ ไม่มองเห็นใครทั้งสิ้นครับ เราต้องเก็บเลือดให้เลเวล5แล้วล่ะ เกมนี้เขาน่าจะเล่น safe กันแหละครับ เขาน่าจะคิดว่าโอกาสรอดไม่มีแล้วเนาะ น่าจะเล่น safe แบบ safe มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เติมเลือดก่อนละกัน เติมรอบนี้น่าจะเลเวล4ครับ เกือบเกือบเลเวล5นะ น่าจะอีก 70% นะครับ ถึงจะเลเวล5เนาะ เรียบร้อยคุณปู่เลเวล4แล้ว อีก1เลเวลเท่านั้น แอบกันอยู่ไหนก็จะเห็นเลยครับตอนนี้ ข้างในนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะ ผมมาทำพิษข้างในนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อยากใช้ skill ครับ อยากมองเห็น Connie บ้าง แต่เหมือนว่า skill ผมจะ reset แล้วเนี่ย ใช้ทำไมวะเนี่ย เปลืองมาก โอเค ใช้ skill หน่อยละกัน นี่ไงน้อง Connie เห็นน้อง Connie แล้วมุดเจอนะ นั่นไง แล้วน่าจะตายปะน่ะ โอ้โห อดได้ kill อีกแล้ว เพื่อนได้ kill แน่นอน ไม่ Connie ขอ kill ได้ไหม ผมขอ kill หน่อย เขากำลังทำลาย trap ครับ เจอผมไง เจอผมไง นี่ไง ได้ kill แล้ว โอ้โห กว่าจะได้ kill ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับ จบคลิปได้ <laughs> กว่าจะได้ kill นะ โอ้โห ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ ขอบคุณนะครับ คุณลุงแฮน ที่ให้ kill ผม เมื่อกี้คิดว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว reset trap ไปก่อน เมื่อกี้เหมือน Ana จะอยู่ข้างล่างนะครับ Ana เหลือคนเดียวแล้วเนาะน่าจะอยู่ข้างล่างน่าจะล่อให้แบบว่าลงไปแน่เลย วิทำไมออร่าเขาอยู่ใกล้จังเขาอยู่ตรงนี้หรอนี่ไงว่าละ เดี๋ยวผมลงตรงนี้เลยไง ผมลงตรงนี้เลย ผมว่าเขาต้องวิ่งมาแน่ๆน้อง Ana Flores อ้าวตายแล้ว เจอคุณลุงแฮนต่อยแล้วครับ เกมนี้เล่นยากนะเซอร์เพราะว่าเราโซนกันค่อนข้างตึงครับแล้วเราก็เป็นตัวโซนกันด้วยเนาะ ก็เลยทำให้เขาเล่นยากครับ เกมที่ 3 ครับกับคุณป้าแนนซี่ในด่าน Family House อีกแล้วนะครับโอ้โห เรากดเจอด่าน Family House ทั้ง 3 เกมเลยใช่ไหม ถือว่าโชคดีนะด่านนี้เป็นด่านที่ทำให้เราโซนง่ายครับถือว่าเป็นโชคดีของผมนะครับในวันนี้ เดี๋ยวผมวางแท็บไปก่อนเลยแต่เหมือนรอบนี้จะเป็น Family House ด่านตอนคืนเนาะรอบที่แล้วน่าจะเป็นตอนเช้าทั้งคู่นะครับ รอบนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วโอ้โหมืดเลยข้างในนี่มืดมากข้างนอกนี่ สว่างครับแต่ก็ยังมืดอยู่ แต่จริงๆเราโซนกันถ้าโซนกันเหมือนเกม2เกมที่ผ่านมานะครับก็น่าจะทำให้เขาเล่นยากเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าด่านนี้มันต้องออก มันต้องขึ้นมาข้างบนอยู่แล้วครับยังไงก็ต้องขึ้นมาข้างบนเนาะเขาบังคับ มันไม่เหมือนด่านอื่นนะครับที่แบบประตูมันมีประตูที่แบบว่าสามารถออกไปข้างนอกได้โดยที่ไม่ต้องเข้าบ้านเนาะแต่ด่าน Family House เนี่ยมันเป็นด่านที่ต้องเข้าบ้านเท่านั้นนะครับถึงจะออกได้เนาะก็ถือว่ามันเป็นด่านที่ค่อนข้างจะทำให้ killer เล่นง่ายนะ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะได้ kill อีกหรือเปล่าแล้วจะมีคนรอดหรือเปล่าเนาะคือเกมเมื่อกี้ได้ kill ไปแค่ตัวเดียวครับ แต่เหมือนเกมนี้เขาจะเล่นช้ากันเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บเลือดปลุกคุณปู่ก่อนแล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมี Johnny แล้วก็ leatherface เนาะ เกมนี้มี leatherface อีกแล้วถือว่าเป็นอะไรที่ดีจะทำให้เขาเล่นยากครับสำหรับข้างล่างเนาะ คุณปู่ตื่นแล้วเหรอโอ้โหตื่นเร็วจริง แต่จริงๆเราก็ set trap ครบเลยครับ เราพร้อมละขอให้ Johnny อย่าลงไปข้างล่างแล้วกันเนาะเพราะว่าผมโซนคนเดียวข้างบนนี่ไม่น่าจะไหวนะครับ ผมตีค่อนข้างจะเบานะ แต่จริงก็ได้นะครับแต่น่าจะตีทัก5ฮิตครับน่าจะตายคุณปู่เลเวล1เลยครับ คือจริงๆผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าคุณป้าแนนซี่เนี่ยเขาจะ buff อะไรมาเนาะในน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนนะครับน่าจะได้รู้แล้วว่าเขาจะ buff อะไรมาเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะทำให้คุณป้าแนนซี่เนี่ย ใช้ skill ได้บ่อยขึ้นป่ะแต่จริงๆก็ใช้ skill ได้บ่อยอยู่แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะ buff อะไรมาเนาะเดี๋ยวถ้าเขา buff มาผมมาเล่นให้ดูแน่นอนครับ จริงๆตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเก่งนะแต่ต้องพึ่งทีมครับสำหรับคุณป้าแนนซี่เอ้าเดี๋ยวก่อน มันมืดไงผมมองไม่เห็นโอ้ยติด ไม่ตรงนั้นมี trap ครับ ไปทำไม ไปทำไมตรงนั้นมี trap ไงครับ ตีไม่โดนโอเค คือโดน trap ก็แทบจะตาย100%เลยครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฮะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนทำไมมาเรียเฮียนจัง เมื่อกี้เขาแบบว่า หันคอ360องศา น่ากลัวเกิน มีใครเห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะมาเรียน่ากลัวจัดเลยครับ น่าจะบั๊กหรือเปล่า แล้วตัวไม่หายไปด้วย โอ้โหเฮี้ยนมาก ไอคนนี้มันเฮี้ยนมาก เติมเลือดก่อนละกัน กลัวครับ ไม่อยู่แล้วตรงนี้ เมื่อกี้เหมือนจะ เพื่อนได้คิวไปอีกหนึ่งคนใช่ไหม น่าจะเป็น Julie ครับ โอเค เหลือ2คนแล้วก็จะเหลืออันนากับ Connie อีกแล้วครับ โห แล้วเมื่อกี้คือ มาเรียน่ากลัวมาก แบบว่าคอหักเป็น feel ผีแม่นาคเลยอะ แม่นาคพระโขนงเลยเมื่อกี้น่ะ ขออนุญาตใช้ skill หน่อยละกัน อ้าว อันนากำลังจะขึ้นมาแหละครับ ประตูนี้ เจอผมไง ผมกลับหลังหันแล้วตีเลย มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอครับ ไปโดดหรือเปล่า น่าจะโดดนะ คือขึ้นมาแล้วก็โดด ขึ้นมาทำไมครับเนี่ย รี stamina ก่อนไง อ้าวแล้วเหลือนาคนเดียวแล้ว แล้วเหลือนาคนเดียวแล้ว โอ้โห ตีไม่โดน มีดสั้นเกิน มีดสั้นเกิน รี stamina ครับ ไอ้นี่มันเล่นเยอะนะ ไอ้นี่มันเล่นเยอะนะ อยากจะจุกวนไง โดดหรือเปล่า ไม่โดดระวังตายนะครับ ไม่โดดระวังตายนะ เอ้าแล้วตายเลย ไม่ยอมใช้ skill ด้วย รอบนี้ผมได้ kill ถึง2ตัว ถือว่าคุ้มไหม คุ้มนะ รอบที่แล้วคือเกมแรกไม่ได้ kill เลยครับ เกมนี้ได้ kill Ana ไม่ยอมโดดนะ อยากจะเล่นไง แล้วไม่มี skill ครับ ก็ตายไปดิ
I saw something sitting on your bed.